เฮ้ย ปล่อยกู ปล่อยกูใครขับวะ เดี๋ยวใครขับ
<coughs> สวัสดีครับผมพบกับ TheOldTV เช่นเคย วันนี้ก็อยู่ในรายการ class gem เปลี่ยนชีวิตนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ คลาสใหม่ล่าสุดนะ ที่มีนะตอนนี้ก็คือ dinotamer นั่นเองนะฮะ dinotamer ท่าเต้นจะแปลกๆนะฮะแต่ลักษณะเด่นของมันก็คือดูจากชุดนะฮะจะมีกระเป๋า นี่เดี๋ยวอันนี้ยังชุดเลเวล10อยู่นี่คือชุดเลเวล20นะฮะ ชุด อันนี้คือชุด เลเวล สตาร์ทนะฮะ แต่ละชุดไหนสวยไม่รู้นะฮะ ก็ dinotamer นี้ฮะก็จะเป็นคลาส คล้ายๆกับบูมแรงเจอร์นะบูมแรงเจอร์ที่สู้การโดยไม่ใช้ Energy นะฮะแล้วก็เป็นตัวที่สามารถพลิกแพลงได้หลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็น support damage tank support ก็ stun นั่นเองนะฮะ support แบบ stun ก็คล้ายๆกับแท้งแล้วนะ ก็ประมาณนี้ นะก็ คลาสนี้ก็จะเป็น class magic damage class ที่1นะคลาสแรกสุดของเกมนี้เลยฮะที่ไม่ใช้ Energy Regen สักนิดเดียวนะฮะก็ดูที่หลอด Energy นะฮะไม่มีเลยนะไม่มีที่อะไรเลยนะฮะแล้ว status นั้นก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเด็ดขาดนะฮะ ก็ คลาสนี้ก็จะเป็นคลาสประเภทคล้ายๆกับ Tomb Raider ผสมกับบูมแรงเจอร์นะก็คือเป็นประเภทเสก minion มานะก็ผมว่า ไม่ได้ประเภทเสกอะบูมแรงเจอร์ก็เสกไก่เหมือนกันอันนี้ก็เสกไดโนเสาร์นะฮะประเภทแบบประมาณว่านักล่าไดโนเสาร์ตามป่า Jurassic World นะ <laughs> Jurassic Park นะก็ ถ้าถามว่าตัวนี้มีดียังไงนะเดี๋ยวผมจะอธิบายนะตอนต้นให้ดูเลยแล้วกันสำหรับ dinotamer นะฮะ จะเอา class gem ออกแล้วกันนะฮะ Empowered Air Gem Dino ใช่ป่ะใช่เดี๋ยวผมจะต้องเอา class gem ออกเพื่ออธิบายอย่างละเอียดนะโดยใช้ Regenerator 2 อันสำหรับ Empowered Gem นะฮะแล้วก็ Regenerator 1 อันสำหรับ gem ขนาดธรรมดานะฮะที่ไม่ใช่ Empowered Gem นะ นี่ก็ผมก็กำลังฟาร์มอยู่นะสำหรับกว่าผมจะเวลตันมาได้นี่ผมบอกเลยว่า ลำบากมากนะฮะ ลำบากในการเคลียร์คนเดียวใน U8 นะผมก็ U8 อยู่อย่างนั้นแหละ U9 ผมไม่มาหรอกฮะ เพราะว่า U8 มันเป็นแล้วยิ่งสัปดาห์นี้มันเป็นคูณไง U8 ก็สบายๆหน่อยนะฮะก็ ก็สำหรับเอามาเข้าเรื่องดีกว่าสำหรับ dinotamer เป็นคลาสประเภท Magic Damage ใช้ปืนนะฮะสำหรับ status ที่เหมาะกับตัวนี้ก็จะมีAttack Speed นะฮะอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างหมวกนี่ไม่จำเป็นต้องใช้เลือด regen ก็ได้ใช้ Attack Speed ก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะ ยกตัวอย่างให้ดูผมจะเอาขออนุญาตเอาจาก Candy Barbarian นะโอ้ Power Rank 18,000ละเท่าพอๆ Shadow Hunter เลย อ่ะ เปลี่ยนสิ มันเป็นยังไง ครับอ่ะ หมวกไว้สังเกตนะโดย Attack Speed นะ นะหมวกก็เป็น Attack Speed นะครับผมปืนก็ แล้วก็ตามด้วย Critical Hit ด้วยนะส่วนที่เหลือคุณจะใส่ขุดไว Magic Find หรือเลือดก็แล้วแต่คุณนะฮะส่วนปืนนะปืนก็จะเหมือนเดิมฮะ Magic Damage ถ้าเป็นไปได้ถ้าหาไอเทมที่ดีที่สุดได้ก็แนะนำให้มี status Critical Damage ตามด้วย Jump แล้วก็ Attack Speed นะฮะหรือใครไม่พอใจที่จะใช้ Jump ก็ได้นะ อาจจะใช้ Attack เอ๊ะ Critical Hit นะฮะแทน Jump ก็ได้แล้วแต่อาจจะมีการอารมณ์เสียนิดนึงตรงที่ว่าคุณกระโดดแล้วมันไม่ไปแหวนเอ้ยไม่ใช่ ข้ามได้ไงต่อไปก็คือหน้ากากนะหน้ากากก็ แนะนำให้ใช้ Attack Speed ก็จะดีมากนะฮะ เดี๋ยวผมต้องไปรี status ว่ะแต่ไม่ต้องหรอกมั้ง เอาอันนี้ไปก่อนนะแค่นี้ก็ยิงไว้แล้วก็แนะนำให้ใช้ Attack Speed หรือ Critical Hit นะเอ๊ะหรือ Critical Damage สลับกันนะ ระหว่างอันบนกับอันล่าง แต่แนะนำให้ Critical Damage ขึ้นก่อนจะดีกว่านะเพราะว่าเวลาจะรี status อะไรจะง่ายนะ ก็ แล้วก็ตามด้วย Magic Damage นะหรือจะใช้เลือดก็แล้วแต่นะตัวนี้แม่งก็ มันต้องโจมตีอยู่แล้วอ่ะสำหรับปืนเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นปืนที่คล้ายๆกับให้แต่ง status คล้ายๆกับ ตัว Gunslinger นะแต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่มี Energy Regen นะฮะ เราก็เลยเปลี่ยนจาก Attack Speed เนี่ยเป็น Critical Damage แทนก็ได้นะแนะนำก็ประมาณเนี้ยสำหรับ dinotamer นะฮะแต่ถ้าเป็นตัว Gunslinger ก็ให้หาวิธีใดก็ได้ที่จะใส่ Energy Regen เข้ามาในตัวมันนะเพราะ Gunslinger นี่อาจจะต้องใช้นะสำหรับบางคนอ่ะ ต่อมา สำหรับ skill นะ skill ส่วนตัวมันก็คือ Dino Buddy นะเมื่อฆ่าศัตรูนะฮะโดยใช้ตะข่ายเนี่ย ปาไปใส่ศัตรูแล้วเนี่ยจะมีเนื้อมาลด cooldown ของ Dino Buddy Ability นะก็คืออันนี้นี่เองอ่ะสำหรับ skill คลิกซ้ายไอ้คลิกขวา Push เนี่ยเป็นการปา ตะข่ายไปนะฮะ โดยจะแลก แล้วก็จะสร้าง damage ให้แก่ศัตรูนะฮะเป็นคล้ายๆกับกดนะฮะในช่วงจังหวะเวลาหนึ่งนะฮะ แล้วเมื่อเรา คลิกตะข่ายค้างเนี่ยตะข่ายมันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นตามความนานเวลาเราเล็งนะฮะแล้วก็สามารถ เพิ่มอัตรา เพิ่มเวลาการโจมตี โดยการปา ง่ายๆฮะเมื่อเราปาตะข่ายใส่ monster ใช่ไหมมันจะเป็นกฎนะอ่ะสำหรับอันนี้คือ ถ้าสังเกตดีๆมันจะมี สังเกตที่ตัวตะข่ายนะมันจะมีแบบเหมือนลูกไฟเล็กๆนะฮะ มันเหมือนลูกไฟเล็กๆเดี๋ยวมันจะเอาใหม่เนี่ย นี่ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ปั๊บเห็นไหมมันจะมีลูกไฟขนาดเล็กฮะพอลูกไฟนั้นมาปุ๊บแล้วก็ปาได้เลยนะถ้าเกิดคุณรีบปามันจะเป็นยังไงมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าอยากมันจะเป็นตะข่ายขนาดเล็กแล้วมันจะครอบคลุม monster ไม่ได้เยอะนะฮะผมก็แนะนำให้ คลิกค้างไว้เป็นการเล็งนะพอมีลูกไฟมาปุ๊บก็ปาเลยมันจะเป็นตะข่ายขนาดใหญ่นะ ถามว่ามีประโยชน์ยังไงนะ มันจะมี2ครั้งอะ ปั๊บแล้ว monster จะติดกดนะฮะติดกดประมาณนี้นะแล้วก็จะติดค้างด้วยนะฮะแต่ถ้าเราอยากให้มันติดนานกว่านี้ ก็สามารถ ยิงได้เรื่อยๆนะยิงมันเรื่อยๆยิงมันเรื่อยๆกดจะไม่หายไปนะ กดมันก็จะอยู่งั้นนะถ้าเกิดเรายิงลูกดอกใส่นะสำหรับการยิงของมันนะการคลิกซ้ายมันก็เป็นการยิงลูกดอกฮะ ลูกดอก ถ้าเป็น น่าจะเป็นลูกดอกยาสลบแต่ผมว่าไม่ใช่น่าจะเป็นลูกดอกยาพิษมากกว่า นะเพราะว่ามันมีลักษณะการติดกดด้วยก็ประมาณว่ามันเป็นยาพิษนั่นแหละ การยิงก็ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลมากลางๆนะแต่ถ้าใกล้ได้ก็จะดีมากนะก็ลูกดอกธรรมดานะฮะโดนไปไม่เป็นไรแต่ถ้าใช้คู่กับตะข่ายก็ประมาณว่าเหมือนกับ เราเปื้อนสารเคมีอ่ะทีแรกเราไม่เป็นแผลใช่ไหมเปื้อนสารเคมีปุ๊บแล้วอยู่ดีๆมีเข็มมาจิ้มเราไอ้ตรงที่เป็นสารเคมีแล้วสารเคมีตรงนั้นน่ะมันก็จะซึมเข้าผิวหนังเราไอ้ตรงแผลที่เราโดนน่ะโดนเข็มจิ้มอ่ะแล้วก็จะเกิดเป็นพิษในร่างกายนะนั่นแหละฮะหลักการคล้ายๆกันนี่กูแถไปเรื่อยเลยนะก็ ประมาณนี้นะฮะส่วน ต่อมา skill หนึ่งนะ Dino Buddy Dino Buddy นะฮะก็ เป็นการเรียกปลาเนื้อนะเพื่อเรียกไดโนเสาร์มาคล้ายๆกับ Far Cry นะ Far Cry ที่ว่าเรา อยู่ตามป่าตามเขาอะเวลา Far Cry ภาค3หรือ4เนี่ย ปลาเนื้อปุ๊บเสือจะวิ่งมาใช่ไหมแต่ไอ้ที่นี่ ปลาเนื้อปุ๊บไดโนเสาร์วิ่งมาแต่จะมีไดโนเสาร์3,000ฮะไม่รู้ว่าอะไรบ้างนะก็จะมี นี่ฮะ อันนี้คือไดโนเสาร์ประเภท damage นะจะคล้ายๆกับตัวตุ่นนะฮะ ก็จะมีไดโนเสาร์อีกประเภทหนึ่งนะฮะก็จะเป็น มันจะมี3ประเภทอะ damage stun แล้วก็แทงนะถ้า stun เนี่ยจะเป็นไดโนเสาร์ประเภทเป็นนกนะฮะ นกยังไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปั๊บ เอ้าไม่โดน เฮ้ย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  ไดโนเสาร์อันนี้แม่ง damage อีกแล้วแม่งที่ผมฟาร์มนะแม่งไม่เคยจะมาให้เราเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะโคสเนนะเมื่อเราฆ่ามอนเสร็จนะจะมีเนื้อเข้ามาครับเมื่อเนื้อเข้าตัวเรา cooldown จะลดทันทีนะสังเกตที่ skill หนึ่งใช่ไหม อันนี้คือประเภทแท้งนะฮะมอนประเภทแท้งนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนยาแป๊บหนึ่ง อันตราย เป็นยากันตายดีกว่าแล้วก็สุดท้ายนะฮะตอนนี้ critical hit ยังมีไม่มาก มาสิโอ้โอ้เข้าตะข่ายเข้าตะข่ายมา ตุ๊บนั่นแหละ นี่เนื้อจะเข้าเราเราก็จะลด cooldown ใน skill หนึ่งอันนี้คือนกนะนกประเภท stun นะมันจะโจมตี stun ไปเรื่อยถ้าเป็นแท้งเนี่ยเลือดจะลดน้อยมากนะแต่ถ้าเป็น ประเภทนกกับไอตัวตุ่นเนี่ยเลือดจะลดไวกว่าปกตินะ ง่ายๆนะฮะมี3ประเภทนะเป็นสัตว์เลี้ยงของเราสามารถเสกได้สูงสุด3ตัวนะแล้วก็จะอยู่ได้นานประมาณเท่าไหร่วะ22 วิเอ้ยไหน ใช่ปะนี่22 วินาที ถ้าใครไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมจะนับให้ดูเลยอะ อาจจะไม่ตรงนะฮะอันนี้คือ ใน status ในเกมเนี่ยมันจะบอกไม่ค่อยตรงกับที่เรานับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27 วิ หรือ 26 วินะฮะก็จริงๆมันอยู่ได้นานประมาณ 26 ถึง 27 วินาทีนะฮะ คือเราไม่สามารถจะ debuff อะไรให้มันอยู่ได้นานเลยมันจะอยู่ตามระยะเวลาที่เราเสกแต่ถ้าเกิดเราใช้ Cover Snare เนี่ยผสมกันเนี่ยก็จะสามารถปาได้เรื่อยนะแต่ว่าจะเก็บได้สูงสุดแค่3ตัวแต่ว่าเราสามารถปาเพื่อที่จะเลือกว่าจะให้มันมีลูกน้องตัวใหม่มาอย่างเช่นแบบเราได้ damage เราได้แท้งมาหมดเลยแต่เราต้องการ damage เนี่ยเราก็ใช้ Cover Snare ไอตัวเนี้ยปาตะข่ายไปแล้วฆ่ามอนแล้วก็เสกมาให้มันได้ ยังไงก็ได้มันได้ damage มาเรื่อยๆเป็นการสุ่มนะฮะต่อมา skill ulti ก็คือ Dino Mount นะเป็นการเสก เป็นการขี่ ไดโนเสาร์แบบพิเศษนะก็ไดโนเสาร์ตัวนี้จะเห็นเป็น monster อยู่ตาม map Jurassic นะ Jurassic World นะก็มันจะเพิ่มการวิ่งนะแล้วก็ เหมือนกับแปลงร่างทุกอย่างอ่ะแปลงร่างทุกอย่างเราจากการยิงลูกดอกธรรมดาเนี่ยจะเป็นลูกดอกอาบยาพิษหรือลูกดอกกดผมไม่รู้นะแต่น่าจะเป็นกรดนะเป็นลูกดอกประเภทกรดนะฮะสรุปง่ายๆแล้วก็จะเป็นดำเป็นเมื่อเป็นกรดเนี่ยเรายิงปุ๊บมันจะเป็นน้ำกรดเลยฮะยิงกระแทกกระทบพื้นหรือ monster เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเราเอา น้ำอ่ะสาดใส่แล้วน้ำกระเซ็นกระเด็นออกมาเป็นการ กระจายของ damage นะฮะแม้ว่าเราจะยิงไม่โดนอ่ะแต่ถ้าเรามันกระจายโดนมอนเนี่ย ก็ถือว่าโดนแล้วฮะตอนเนี้ย ก็เป็น อันนี้คือการโจมตีปกตินะฮะแล้วก็จะ stun ทำการ monster ไม่ใช่ตัวสัตว์ขี่ไดโนเสาร์ที่เราขี่เนี่ยมันจะกระทืบพื้นนะฮะเวลาเรากด skill หนึ่งเวลาเราเสก monster ออกมานะฮะแล้วก็ แบบเวลาเราเรียกใช้ skill หนึ่งอ่ะ skill Dino Buddy อ่ะปุ๊บใช่ปะ monster ไม่ใช่สัตว์ขี่อ่ะไดโนเสาร์ที่เราขี่ไปกระทืบพื้นนะเมื่อกระทืบพื้นเนี่ย monster ที่อยู่รอบๆเราเนี่ย มันจะ stun นะในช่วงระยะเวลาหนึ่งอ่ะจะคล้ายๆกับไอตัวนก stun สัตว์เลี้ยงของเราอะแหละแต่ อันนี้ก็คือสามารถทำได้เรื่อยๆนะเมื่อเราเสก Dino Buddy ออกมานะ แล้วก็จะทำให้ Cover Snare เนี่ยมีขนาดใหญ่ตลอดระยะเวลาการเสกอ่ะดูอย่างถ้าผมไม่ขี่มันจะเป็นอย่างนี้ฮะต้องง้างต้องง้างต้องง้างตลอดนะง้างสักพักหนึ่งให้ตะข่ายมีขนาดใหญ่แต่เมื่อผมกด skill 2ปุ๊บ มันจะอัตโนมัติเลยแล้วผมก็ยิงเนี่ยเมื่อเรายิงก็จะเป็นกดนะยิงแบบธรรมดา เมื่อผมเสก Dino Buddy จะมีการ stun ใช่ไหมเห็นตรงมอนไหมนั่นแหละฮะ แต่ skill นี้อยู่ไม่ได้นานนะฮะ ก็จบเพียงนี้กับ skill ของมันนะ ก็สำหรับ class gem นะ class gem ก็จะเป็นการ เป็น Empower Gem สำหรับ dinotamer นะ เป็นการ เพิ่มระยะเวลาของ Ultimate Ability นะฮะ คือเป็นการ Summon Dino Mount นะ เพิ่ม Attack Speed แล้วก็เพิ่มความสามารถUltimate เกี่ยวกับ Axis Speed นะฮะ ก็คือเป็นการยิงปืนกดนะครับก็มันก็เท่าเดิมนะผมคิดว่านะ ก็สังเกตดูแล้วกันนะ ผมก็จะใส่ class gem แล้วหลังจากที่เอาออกไป ปั๊บโอ้ ตอนนี้ผมก็มี 15,000 power rank แล้วฮะทุกอย่างไม่มีที่อะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากไอ้ skill เนี่ยมันจะเพิ่มระยะเวลาจากที่เมื่อกี้เนี่ยแป๊บเดียวใช่ไหม สังเกตตรงนี้นะฮะ ในตอนที่แล้วนะมัน ยังไม่ถึงครึ่งเลยฮะแม่ง Dino Mount หายไปแล้ว ตอนนี้ผมใส่ class gem ฮะ ปั๊ม ฮ่า แต่ข้อเสียของ class gem อันนี้ผมอยากจะบอกว่า มัน skill Dino Mount เนี่ยมันอยู่นานเกินไปนะ เห็นไหมฮะเห็นไหมยังเนี่ยอยู่ถึงประมาณเนี้ยโอ้โหกว่าจะกลับไปร่างเดิมนะฮะ คือข้อดีมันก็ดีอยู่นะตรงที่ว่าเมื่อเราขี่ไอตัวเนี้ยเราจะมี movement 90 movement speed นะฮะ อ่ะอันนี้คือร่างปกติฮะมีประมาณ 40 movement อ่ะ มี 40 movement อ่ะเมื่อผมใช้ skill ultimate ปุ๊บ มี 90อะแต่ 90 นี่คือ 90 ตลอดผมไม่สามารถที่จะบินได้ไม่สามารถที่ขี่สัตว์เลี้ยงอะไรได้เลยไม่สามารถที่จะหาอะไรได้เลยนะฮะก็ต้องเดินอย่างนี้ไปตลอดทางนะอ่ะแล้วเมื่อผมใช้ สัตว์เลี้ยงประเภทวิ่งไวล่ะ ไหนไหน เนี่ยวิ่งไว movement speed มันก็ 90 เหมือนเดิมไม่มีผลอะไรไม่ว่าเราจะอัพอาวุธให้มี movement speed มากเพียงใดนะฮะ เมื่อเราใช้ skill ultimate เนี่ย movement speed จะไม่มีเปลี่ยนอะไรเลยนะยกเว้นกับไอตัวธรรมดาเราอะ แต่สามารถเพิ่ม movement speed ได้ตามปกตินะแต่เราใช้ ultimate ปุ๊บ แม่งทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ข่วยนะ สำหรับสัตว์เลี้ยงนะก็แนะนำให้ใช้เป็น ตัวเนี่ยฮะ ไหนวะ เนี่ยโครเมนเซอร์นะ เป็นตัวที่นิยมมากสำหรับทุกคนนะแหวนก็แหวน magic damage นะ เลเวล4เลเวล3แล้วแต่นะเพิ่ม critical hit ก็ดีหรือใครมีเยอะแยะแล้วว่าไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะ สัตว์เลี้ยงอันนี้ก็จะลด cooldown เหตุผลที่มันลดไวก็เพราะว่า มันทำให้เราใช้ skill ulti ได้บ่อยขึ้นนะฮะ ได้แบบยาวนานขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมจะโชว์การเคลียร์ดันนะฮะสำหรับดันใน U เบอร์9นะ U9 นะ U9 นะอันนี้คือดันใหญ่นะ ผมไม่ต้องเคลียร์บอสย่อยดูมั้ง ผมก็จะใช้ ulti เลยดีกว่า แปลงร่างปั๊บ ปาตะข่ายไปนี่ฮะนก stun เรา เมื่อเราเสกมอนในร่างเนี่ยเสก monster มาช่วยตีในร่างเนี่ยมันทำให้ศัตรูเนี่ย stun ในระยะเวลาหนึ่งนะฮะ คือมีประโยชน์มากนะแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวที่ชู เป็นตัวที่แบบ สุดยอดนะฮะใน Battle มากนะเพราะว่า Battle เนี่ยเราขี่ Dino Mount ปุ๊บ แล้วเราเสก monster แล้วเรามีแบบทีมศัตรูอยู่ไกลเนี่ยแม่ง stun ทั้งทีมอ่ะ ผมก็ไล่ยิงเลยครับผมแล้วก็ตาข่ายตัวนี้ใน Battle ก็ได้เปรียบนะ แต่เดี๋ยวนี้ มันโกงเกินไปไงเวลามัน ใช้ skill ultimate จะวิ่งไวเขาเลยปรับความเร็วให้มันลดลงอ่ะ มันจะเหมือนกับเราขี่เต่าอ่ะเต่าแบบเต่าโคตรช้าเวลา ultimate ใช้ skill ultimate ใน Battle นะแต่ยกเว้น Adventure World นะ Adventure World ก็ Movement Speed 90 ปกติเลยฮะ ข้อเสียตัวนี้ก็คือ ตัว skill ultimate เนี่ยคุณไม่สามารถทำอะไรได้เลยไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม status วิ่งไวจะบินหรืออะไรก็แล้วแต่นะเวลาคุณมาฟาร์มเนี่ยผมบอกเลยว่า แม่งช้ามากนะอ่ะอันนี้คือกระสุนกดนะลืมบอกไปมันจะเป็นอย่างนี้กระสุนกด จิ๊บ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  ตะข่ายก็จะเป็นตะข่ายแบบนี้มีกดด้วยนะมีกดด้วย สังเกตนะตะข่ายจะมีกดด้วยนะยิงก็จะมีกดแม่งทุกอย่างแม่งมีกดหมดนะไอ้เหี้ยเนี่ย ตัวเนี้ย ก็สำหรับ เป็นนักล่าไดโนเสาร์แห่งเกม Trove เลยนะครับผม อันนี้ไม่รวมในหนังนะในหนังนี่อาจจะเป็นคนละคน นะเสียดายไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์โชว์ อันนี้คือยูเบอร์9นะเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยมันโชว์อยู่ power rank ประมาณ 15,000 นะฮะก็เหตุผลที่ผมรีบทำอันนี้ไม่ได้รีบทำนะเรียกว่าขี้เกียจทำจริงๆผมถ้าผมรีบทำผมควรจะทำตั้งแต่ตอนเวล28 29แล้ว แต่พอดีแบบ มันขี้เกียจไงแต่ไปมาถ้าไม่ทำผมก็ต้องย้ายเกมไปมาระหว่าง Pirate กัปตันกับตัวเนี้ย จริงๆแล้วตัวนี้สามารถใช้ ไอเทมร่วมกับ Pirate กัปตันก็ได้นะแต่ มันอาจบางคนอาจจะไม่ใช้ Attack Speed กับ Pirate กัปตันไง อาจจะแบบไม่รอด งอโอ๊ยโอ๊ยหน้าแดงหน้าแดงหน้าแดงทุกทีนะ ลืมบอกไปนะสำหรับคนที่ ในกรณีที่ฟาร์มไม่ไหวเนี่ยมีตัวช่วยหนึ่งนะนั่นก็คือยา minion นะฮะ นี่ยา minion นะฮะแล้วผมอันนี้ก็คือแล้วก็ผมไม่ได้ใช้คู่กับลูกตา magic damage นะ ถามว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะ โชว์ให้ดูจะเป็นอย่างนี้นะฮะยา double minion นะราคาแพงนะแพงมากด้วยเป็นแสนนะ ยานี้ขวดยาเนี่ย จะนิยมใช้กันมากใน Shadow Key แบบ speed นะ เสกมาปุ๊บมันจะมีลูกตาช่วยยิง2อันนะหรือจะใช้แบบ double minion ก็ได้นะแต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่แนะนำ ไหนว่าดันตัวเดียวเนี่ย กำลังหา มันอยู่ไหน อุ้ย challenge มาไม่เป็นไรไม่สนใจ เกือบตายผมก็ลืมมันเป็นยาอัตโนมัติ <laughs> ลืมมันไม่ใช่ยาอัตโนมัติแม่ง <laughs> ไปบวก โมเทมหลอด โมเทนหลอด ดูดได้เปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้คือใช้ minion ช่วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองดูดิ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างใช้ยา minion ช่วยในบอสตัวเดียวถ้าเกิดใช้ยาตัวนี้ในระยะใกล้ๆเผาขนบอสเนี่ยบอสจะตายในทันทีเลยฮะ โอกาสติดคีจะมีเยอะ แม่งกูไม่ค่อยชอบตัวนี้อะไร รอ ตัวนี้เวลาแม่ง ulti แม่งโอ้ยต้องรอให้มันหายถึงจะ บินได้นะ ก็สำหรับ ไหนว่าลองดิ สำหรับตัว dinotamer นี้ก็เป็นตัวที่เรียกว่าโอเคนะสำหรับบางคนนะแต่สำหรับผมเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เวลาฟาร์มนะถ้าเกิดจะเอาไปลง battle หรือจะไป challenge นิดๆหน่อยๆหรือจะโชว์ อะไรก็แล้วแต่ก็มันก็โอเคนะ แต่ถ้าเอาไปลง Shadow Key เนี่ย Shadow Key แบบ Ultra เนี่ยมันก็แล้วแต่ หัวนะหัวหน้าของปาร์ตี้แต่ละคนน่ะบางคนเขาจะเอาบางคนก็จะไม่เอาบางคนก็ว่าไม่ดีบ้าง นะแต่ผมคิดว่ามันก็สำคัญหมดทุกตัวนะแต่อยู่ที่ว่ามันคนคนนั้นเขาจะเล่นแบบ ได้เจ๋งขนาดไหนอ่ะ ตัวนี้มันไม่ใช่สไตล์ผมอ่ะ มันไม่ใช่สไตล์ตรงไหนไม่ใช่อะไรหรอกนะไอ้ตรง ulti เนี่ยแม่งบินก็ไม่ได้ เพิ่ม movement speed แม่งก็วิ่งไม่ไว ไอ้ห่าแล้วกว่าจะหายก็ต้องรอนะเวลาผมฟาร์มดันต่อดันเนี่ย มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะตัวนี้นะก็ผมคิดว่านะเวลาฆ่าไวอยู่ครับแต่ว่าเวลาวิ่งอ่ะวิ่งไปดันต่อดันอ่ะแล้วยังติดไอตัว skill ไอหานี่อยู่อ่ะ แม่งโคตรช้าเลยนะจะบินก็ไม่ได้แล้วถ้าจำหมดกลางอากาศใน map สวรรค์น่ะ ตกลงมาตายอีกโอ้โหไอตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะสำหรับ การฟาร์มดันต่อดันสักเท่าไหร่นะแบบ มันจะว่าไม่ดีก็ไม่ได้นะแต่จะว่าผมสรุปง่ายๆคือแม่งเวลาติด ulti อ่ะ แม่ง เดินช้าแปลกๆไงไม่รู้จะบินก็ไม่ได้ เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะสำหรับผม <laughs> ก็ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์กันได้นะสำหรับคลาสนี้ก็ เวลาฆ่ามันโอเคอยู่แต่เวลาเดินทางไม่ค่อยโอเคแล้วก็บ๊ายบายครับผมกับ class dinotamer นะฮะ ประมาณนี้นะครับบ๊ายบายครับผม ลืมอะไรปะวะช่างแม่งไปแล้ว